สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางช่อง MA Auto Review จะพาทุกคนมาพบกับรถ SUV ที่น่าจับตามองมากที่สุดแห่งปี นั่นก็คือ Toyota Highlander รุ่นปี 2026 ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่หมดจดทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและเทคโนโลยีมาดูกันว่ารุ่นใหม่นี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง และคุ้มค่าสำหรับครอบครัวยุคใหม่แค่ไหน เริ่มจากภายนอกก่อน Toyota Highlander 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ที่ปรับให้ดูทันสมัยและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังชัดเจนและคมชัดกว่าเดิม กระจังหน้าใหม่ที่ใหญ่และดุดันมากขึ้น ผสานกับไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวบางพร้อม Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและล้ำยุคมากยิ่งขึ้น ด้านข้างเน้นเส้นสันที่คมชัดล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วในรุ่นสูงสุดทำให้ภาพรวมของตัวรถดูทรงพลังและพรีเมียม ในขณะที่ด้านท้ายก็ได้รับการปรับไฟท้ายใหม่แบบ LED พร้อมสปอยเลอร์หลังที่เพิ่มความสปอร์ตได้อย่างลงตัว ในส่วนของขุมพลัง Toyota Highlander 2026 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน V6 3.5 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 295 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองได้อย่างลื่นไหล นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชั่นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ารวมพลังได้ประมาณ 243 แรงม้าโดยมีระบบ E4 หรือขับเคลื่อน 4 ล้อไฟฟ้าซึ่งประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่ให้เกาะถนนได้ดีขึ้น และลดแรงสั่นสะเทือนในห้องโดยสาร ในด้านการควบคุมรถให้การขับขี่ที่มั่นคงและมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ เช่น Eco Normal และ Sport ตอบโจทย์ทั้งการขับในเมืองและทางไกล ภายในห้องโดยสาร Toyota Highlander 2026 ได้รับการออกแบบให้หรูหราและกว้างขวางมากยิ่งขึ้น ด้วยเบาะนั่งแบบ 3 แถวรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 7 หรือ 8 คนขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกวัสดุภายในใช้หนังคุณภาพสูงตกแต่งด้วยวัสดุ soft touch รอบคัน หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เต็มรูปแบบระบบเครื่องเสียงพรีเมียมจาก JBL ที่ให้เสียงคมชัดและทรงพลังช่องชาร์จ USB ทุกแถวรวมถึงระบบชาร์จไร้สายเพิ่มความสะดวกสบายอย่างเต็มที่เบาะคนขับและผู้โดยสารด้านหน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นเบาะและระบายอากาศ แถวที่ 2 เป็นแบบกัปตันซีทที่นั่งสบายและสามารถปรับเลื่อนได้ ส่วนแถว 3 ก็มีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้ใหญ่ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Highlander ใหม่มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนจุดบอดและกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การถอยจอดเป็นเรื่องง่ายขึ้น ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและระบบเตือนคนเดินถนนกลางคืนก็ถูกติดตั้งมาในรุ่นสูงสุด เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคน สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Highlander 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 1.6 ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงถึงประมาณ 2.1 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมขับเคลื่อน 4 ล้อและออปชั่นเต็มรูปแบบ ราคานี้ยังไม่รวมภาษีนำเข้าในบางประเทศ โดยราคาจริงอาจแตกต่างกันตามภูมิภาคและอุปกรณ์ที่เลือกเพิ่มเติม เมื่อมองโดยรวม Toyota Highlander 2026 ถือเป็นรถ SUV สำหรับครอบครัวที่ตอบโจทย์ทุกด้าน ทั้งเรื่องดีไซน์ที่ดูหรูหราและแข็งแรง สมรรถนะที่ทรงพลังและประหยัดพลังงาน ฟีเจอร์อำนวยความสะดวกที่ครบครัน และระบบความปลอดภัยระดับสูงเหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่นั่งสบาย ขับสนุกและใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในชีวิตประจำวันหรือท่องเที่ยวในวันหยุด ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่มีความสมดุลระหว่างความหรูหรา ความปลอดภัยและความคุ้มค่าโตโยต้า